สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคอนเสิร์ตหรือว่าแฟนคอนเสิร์ต BABYMONSTER Love Monster Japan Fan Con วันนี้เนี่ยจัดขึ้นที่นาโกย่าเป็นวันแรกเลย แฟนคลับที่โน่นเขาดีใจมากและเขาตื่นเต้นกันที่สุดที่จะได้เจอกับ BABYMONSTER ในแบบสเกลของแฟนคอนเสิร์ตที่ไม่ใช่คอนเสิร์ต World Tour ไม่ใช่แฟนมีตแต่เป็นแฟนคอนเสิร์ตที่จะได้ใกล้ชิดกับ BABYMONSTER มากขึ้นกว่าเดิม และเขาเนี่ยก็อยากเห็นโชว์ของ Baemon Performance ของ Baemon ที่เป็นเพลงใหม่ในอัลบั้ม We Go Up ด้วยวันนี้เนี่ยใครที่ไปวันแรกที่นาโกย่าน่าจะสาแก่ใจสมกับใจที่อยากจะไปดูอยากจะไปเจอ BABYMONSTER กันแล้ว โมเมนต์ในคอนเสิร์ตเนี่ยมีเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ วันนี้ตั้งแต่ sound check เด็กๆก็สร้างความสุข สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนคลับที่ไปดูกันอย่างเต็มที่เลย พอขึ้นคอนเสิร์ตปุ๊บเนี่ยก็สลัดคราบไปเลยนะครับความเป็น baby เด็กเล็กเด็กน้อย มีแต่ monster ที่ดุดันมากๆ ปลุกความเป็นปีศาจในตัวเบมอนขึ้นมาบนเวที โอ้โห โชว์แต่ละโชว์เนี่ยทำถึงที่สุดสเกลคอนที่เป็นแฟนคอน แต่ทำถึงแบบเหมือนกับคอนเสิร์ตใหญ่ที่คนดูเนี่ยหลัก 2-3 หมื่นกันเลยทีเดียว ไฟลุกท่วมเวทีระเบิดญี่ปุ่นกันโดย BABYMONSTER นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่ได้รับคำชื่นชมมากมายว่าเบมอนนั้นเนี่ยเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่ส่งพลังมากๆ พวกเธอเหมือนเด็กที่กำลังเติบโต และเป็นการเติบโตที่มีคุณภาพ หลายคนเนี่ยบอกว่าเหมือนวงศิลปิน ที่มีประสบการณ์เนี่ยมากมายมาแล้วหลายปี แต่นี่คือวงที่เดบิวต์ได้ไม่นานเท่านั้น และก็มีเพลงมีอัลบั้มเนี่ยยังไม่มากเท่าไหร่เลย แต่บนเวทีพวกเธอคือมืออาชีพนะครับ บางคนเนี่ยถึงกับบอกว่า BABYMONSTER คือวงที่รักมาก และก็เป็นวงที่ยกให้เป็น all rounder ทั้งวง เป็นวงที่เก่งทุกคน และเป็นวงที่เก่งมากๆในใจเลย ตั้งแต่ติดตาม K-POP มา ยกให้ BABYMONSTER นี่แหละคือที่ 1สำหรับเขานะครับ แฟนคลับนาโกย่าอวย BABYMONSTER กันช่ำนอกจาก part ที่โชว์แบบปังๆ แบบจัดเต็ม เขาจะโชว์กันแล้วเนี่ย ตอนที่เด็กๆเนี่ยมาเล่นนะครับ เป็นโชว์ที่ไม่ต้องมีอะไรมากไปกว่าความสนุกสนาน ที่จะแจกให้กับแฟนคลับเนี่ย อันนี้ทุกคนก็ม่วนและ enjoy ตามกันไปด้วย โบกแท่งไฟแบบรัวๆ และเด็กๆเนี่ยเขาก็เสิร์ฟความ entertain ไม่มีใครที่รู้สึกว่าไม่สนุกเลยจริงๆ เขาบอกว่าเด็กเบมอนเนี่ยไปทุกมุมของเวที จะตรงกลาง ซ้าย ขวา หรือว่ามุมสุดชิดสุดด้านไหนก็ตาม BABYMONSTER เขาจะวิ่งไปทุกที่เพื่อให้แฟนคลับเนี่ยได้เจอได้เห็นและไปเล่นด้วยกัน ตอนนั่งรถก็สนุกมากๆปาลูกบอลกันสนุกสนาน ใครที่ได้บอลไปคือคนที่น่าอิจฉามากๆ เพราะมีลายเซ็นของ BABYMONSTER อยู่ในนั้นด้วย ทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นภายในระยะเวลาประมาณชั่วโมง แต่ว่าความสุข มันเต็มเปี่ยมไปในคอนเสิร์ตเลย หลายคนบอกว่ามันไม่พอจริงๆนะ อยากให้มีแฟนคอนแบบนี้เนี่ยทุกเดือนกันไปเลย ฉันจะเก็บตังมาเพื่อดู BABYMONSTER มาสนุกด้วยกัน ต่อให้จะเป็นเพลงเก่าให้ร้องอยู่อย่างนั้นก็จะฟังก็จะมาดูใครนะครับที่อยากรู้ว่ามันจะจริงแค่ไหนกันเชียวสำหรับคำพูดของแฟนๆที่นาโกย่าหรือว่าแฟนญี่ปุ่นมอนสตี้ญี่ปุ่นเนี่ยรอดูกันที่ประเทศไทยได้ ใครมีบัตรแล้ว คุณจะได้ไปเรียนรู้กับประสบการณ์ใหม่สำหรับการเป็นมอนสตี้นั่นก็คือแฟนคอนเสิร์ตของเบมอนในประเทศไทยนั่นเองส่วนใครที่ยังไม่มีบัตร หรือว่ายังลังเลอยู่นะครับไปดูไปส่องกันได้ว่าอันไหนที่น่าซื้ออันไหนที่น่ากด เพราะว่าตอนนี้ยังมีบัตรเหลืออยู่ ใครที่ยังไม่มี plan ไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัด หรือว่าฉลองปีใหม่ที่ไหนเนี่ยไปฉลองปีใหม่กับ BABYMONSTER กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาอัปเดตเรื่องของคอนเสิร์ต BABYMONSTER ที่นาโกย่าวันนี้ Love Monster in Nagoya Day 1 แฟนคอนเสิร์ตของเบมอนที่จัดขึ้นอีกครั้งเดี๋ยวเรามาอัปเดตโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในงานคลิปต่อไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ